Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะอยู่กับหน้าค่ายของ goalstr สามเก้ากันอีกเช่นเคยผู้ชมนะอ่ารอบนี้มาหกพันเลยผู้ชมนะในเสือมังกรนะผมมา ตามเปอร์เซ็นต์หากินง่ายๆผู้ชมนะ หนึ่งตัดกับสามกับสองกับสี่กับห้ากับหก <laughs> หกไม่มีมีแค่ห้าผู้ชมนะอ่ะโอเคครับผมได้จังหวะของเราแล้วขอมังกรรัวๆแล้วกันมา ขอลากมังกรยาวทุกไม้เลยแล้วกันผู้ชมนะเห็นไหมตัวเดิมมันมันจะสลับตัด พอมันสลับมาปุ๊บมันไหลยาวต่ออย่างน้อยมีสองครั้งเอาดิมาอย่างน้อยมีสองครั้ง อย่างมากมีห้าครั้งผู้ชมนะ โอ้โหห้องนี้แม่งเป็นห้องไหลแดงโดยเฉพาะเลยผู้ชมนะ ดูแบบแท้ตาเปล่าเลยผู้ชมนะอ่ะเก้าแล้วน้อง โอ้โหเสมอโดนโอ้โหหมื่นสี่ <laughs> เอาดิเปิดแรกยัดมาหมื่นสี่เลยเอาดิครับสวย ทุนเราหกพันนะคุณผู้ชมนะตอนนี้กำไรมาอยู่ที่เท่าไหร่วะ กำไรมาเท่าไหร่วะแปดพันนะ ใช่หรือเปล่าวะ น่าจะใช่ อ่ะจัดไปอีกครับผม ไหลยาวๆเลยแดงยังไงแม่งก็ต้องมังกรนะผู้ชมนะ ตัวล่าสุดเสมอตัดเปลี่ยนด้วยเอาดิ อุ้ยแต้มได้อยู่แต้มได้อยู่ โอ้โหแม่งขอบ โอ้โหแม่งลงเฉยว่ะ เราก็จะตามตัวเดิมต่อไปนะผู้ชมนะเราก็จะตามแดงต่อไปเพราะว่าตอนนี้ห้องมันตายแดงนะผู้ชมนะ ดูง่ายๆเลยก็ว่าห้องตายหน้าแดง ตามต่อเนื่องไปแล้วกันนะผม มา เสมอมันออกไปแล้วมันไม่น่าจะออกซ้ำอีกนะ ขอบมาดิอ่าแต้มสูงอยู่ครับผม เรียบร้อยโอเคมาสองหมื่นห้าเร็วดิ เอาดิมา สองหมื่นห้าพันนะผมกำไรอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่วะกำไรหมื่นเก้าคุณผู้ชมนะ เปอร์เซ็นต์แม่งไหลแดงว่ะ เพราะว่าแดงมันเคยไหลบ่อยมากคุณผู้ชมนะ ตามนั้นก่อนแล้วกันนะผมตามนั้นก่อนแล้วกัน ตามแดงต่อไปคุณผู้ชมนะ ได้กำไรแล้วก็อย่าไปใส่เยอะคุณผู้ชมนะมั่นใจค่อยใส่หมด ให้มันไหลให้เห็นก่อนถ้ามันไหลให้เห็นปุ๊บเราค่อยตามใส่นะผู้ชมนะ ไหลไหมโอ้ยน่าจะได้ว่ะอ้าโอเคสวยงามเริ่มไหลแล้วอ้าวว่าเริ่มไหลแล้วผู้ชมเอาดิ แม่งมีไหลต่อแน่นอนไม่น่ารอดไม่น่าสองตัดหรอกน่าจะไหลต่อผู้ชมน่าจะทะลุต่อได้ อ่ะตอนนี้ก็มาอยู่จุดที่สองหมื่นหกพันนะผู้ชมนะ อย่าไปหยองอย่าไปหยอง <laughs> ไป เอาดีมา จังได้โชมาโอ้ยแต้มสูงสวยเลยเพื่อน สวยละเพื่อนเอ้ยยังไงเสมอไปดิโอ้ยสวยงามหมูถ้าเสมอบอกเลยเจ็บหนักนะสิบเอ็ดต่อเอาดิมันเลือกข้างแดงครับผม <laughs> ทะลุไม่รอดยังไงก็ทะลุแน่นอนถ้ามาสามแล้วแม่งสี่ห้าหกแน่นอน เปอร์เซ็นต์ของแดงนะมันจะมีไหลสามอยู่ประมาณสองรอบเห็นไหมอันนี้เป็นรอบที่สามรอบที่สามที่มันไม่มีคู่เราใส่ไปครับผมให้มันมีคู่อยู่ไอ้ที่ว่ามันไหลห้าแต้มนี่เอ้ยไหลห้าตัวนี่มา เอาดิ เชิบมาโอ้ยขอบเข้าเรียบร้อยแล้วน้อง เรียบร้อยเบิ้มมาดิสองหมื่นเน้นๆเอาดิครับ <laughs> เอาดิครับมาแน่ยังไงก็มาไหลสี่แล้วแม่งไหลห้าแน่นอน ต้องมีห้าแน่นอนนะผม แดงไหลสี่อู้ไหลห้าชัวร์เลย จัดต่อครับผมหมดหน้าตักเลยยังไงก็ต้องมาแน่นอนไม่น่าตัดไม้ที่สี่แน่นอน มา หน้าเริ่มสถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดีแล้วชมเห็นไหม สถานการณ์เริ่มตึงเครียดแล้วอุ้ยขอบอีกแล้วสวย โดนมาอีกครับผมสวยงามเจ็ดหมื่นหกพันเอาดีครับ <laughs> อันนี้แหละแม่งคือจุดวัดใจแล้วแหละตอนนี้คือครบห้าไม้แล้วที่ว่ามันเสมอกันคือห้าตัดสองนะตอนนี้ สเต็ปห้าตัดสอง โอ้โหมันจะโปรทะลุไหมอ่ะ มาจัดดูหน่อยดิมา ทะลุดูหน่อยครับผม จุดนี้คือจุดที่ว่าเป็นจุดตัดและจุดตามนะผู้ชมนะ เป็นจุดที่คิดมากจุดนี้เอาจริงนะ จุดที่จะไหลต่อดีหรือว่าเราจะตัดเปลี่ยนดีอ่ะแต่เลือกที่จะไหลครับผม เพราะเชื่อว่าแดงมันต้องไปได้ต่อ อ้าวเรียบร้อยสวยงามเอาดิไม่ตัดว่าเพื่อนแม่งไหลต่อเฉย เอาดิแตกแสนเรียบร้อย เอาละแตกแสนสี่ก็เอาละผู้ชมนะขอหนีแล้วกันผู้ชมนะก็สำหรับ goalstr สามเก้านะก็ค่อยมาเจอกันใหม่ดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ